ป๊าดบ่หน่อยเลยครับ เดี๋ยวสิอัน นี่กันให้เบิ่งครับ พุ่นนะครับ ทั้งปลาซิวทั้ง กุ้ง นะครับ ใส่น้ำบ้านเขาก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ ถือว่า บ่หน่อย
รู้จักดีค่ะ หนูว่าต้องอยากเอาหนัง แต่ว่าหนังถือไปซื้อหนู หนูว่ามันถือไปซื้อหนูนะ
เอาดีครับพี่น้อง อันดักกุ้งไว้เมื่อคืนนี่ครับบัดนี้ ฝนตกครับฝนตกก็เลยได้มายามสวยๆบ่รู้ว่าสิเข้าบ่เข้านะครับ ดักไว้จนลืมหมดแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้ว่า ฝนตก เราดักแล้วมันสิเข้าบ่นะครับพอดีมาลุ้นนำกันครับอากาศดีครับพี่น้องเบิ่ง ข้างหลัง เดี๋ยวไปลุ้นกับบ่าวอะไรเลยครับไป
เล็บยิบแต่พ่อ
อ๋อเบิ่งหลังแรกนำกันพี่น้อง ฟังเสียงรถ
พ่อมาเฮ็ดงานอ่ะ
หญ้าบ่ครับหลังนี้ ฝนตกมันสิเข้าบ่ ฟังเสียงใกล้ๆครับพี่น้องฟังเสียงใกล้ๆ ชุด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  ถูกไหม บ่หน่อยเลยครับ เดี๋ยวสิอัน นี่กันให้เบิ่งครับ พุ่นนะครับ ทั้งปลาซิวทั้ง กุ้ง นะครับ ใส่น้ำบ้านเขาก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ ถือว่า บ่หน่อยนะครับนี่ บ่หน่อยบ่หน่อย เหยื่อนี่เป็นเหยื่อเหยื่อเก่าครับเหยื่อเก่าเป็นอาหารเก่า ถือว่า ผ่านครับผ่าน โอ้ไปยากครับขี้ตม เดี๋ยวเอาวางเอาวางไว้นี่ซะก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งหลังพุ่นนำกันครับว่า มันสิยากบ่นะครับ อ่าครับพี่น้องเบิ่ง หลังที่สองครับ บ่แม่นบ่คุยเด้อครับนี่ มาตรฐานครับ บ้านเฮากับบั้งละซ้ำนี่นะครับอันละซ้ำนี่ถือว่าเจียวแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ต่อไปครับ เอามาเบิ่งอันนี้ดูครับนี่ มันมีบ่ มันก็สิมีอันเข้าอันบ่เข้าล่ะครับ เบิ่งนี่ครับบ่าวบันไลดูครับ ฟังเสียงครับฟังเสียงมีเสียงบ่เอาคือมิดซีรี อันนี้มิดซีรี แต่ว่าลางอันนั้นเหงื่อมันหมด ตะเวน มันก็บ่ได้ครับเดี๋ยวเราไว้นี่ก่อน ไปยามอันพุ่นครับบัดนี้อันพุ่นใส่ อันนี้ไว้สี่อัน ไปยามฝั่งพุ่น บางอันมันใส่ตะเวนครับบัดนี้น้ำมันร้อน เหงื่อที่เราปั้นบ่ได้นะ ปั้นบ่ได้แล้วมันติด ติดบ่โดน มันละลายครับ คือต้องปั้นแน่นๆ เอาให้ล่ะ โอ้นี่ครับเป็น ไม่ต้องปั้นเหงื่อแน่นๆแน่นที่สุดครับแน่นแน่นเลย เพื่อสิมันอยู่โดนๆเหยื่อมันอยู่ในอ่า มุ้งดักปลาซิวดักกุ้งโดนๆครับแล้วมันจั่งสิ บ่ละลายเร็วกุ้งก็สิเข้าเร็วอันนี้มัน น้ำมันร้อนนะครับน้ำมันตื้นหมดแล้ว มันสูบใส่เข้าใส่น้ำหมด แล้วมาลุ้นตัวนี้กับบ่าวบ้านไร่ อันนี้ก็ได้บ่หลายครับแนะนำให้ปั้นเหยื่อแน่นๆเลยครับเพราะว่ามันสิบ่ได้ละลายเร็วนะครับไปเบิ่งกันใหม่ครับ ฝนตกมาใส่พี่น้องเมื่อคืนนี่เบิ่งทางรถ โอ้เมือนขี้ตมครับ ฝนตกแฮงเลยครับนี่ ต้องค่อยๆไปเอาหลังนี่ ใส่อยู่ไกลก่อนหมู่นะครับเด้อ ครับจอดรถแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวหลังนี้สิใส่อยู่คลองนี้ อันนี้ก็เป็นคลองคือกันแหละครับ เป็นรุ่นน้ำบาววันไหลครับว่า จั่งใดพุ่นนะครับพุ่นนะ มันสิ สวดบ่นะครับเนี่ย เรามาหลังนี้ครับ มาลุ้นครับ น้ำกันไกลๆครับมาลุ้นน้ำกันไกลๆ หลังนี้ อ่าซูมแบบใกล้ๆเลยครับนี่ ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังเสียง หญ้าบ่ หญ้าบ่ เออมาจากพี่น้องฟังเสียงคนนั้น โอ้ยมันก็มีอยู่ มันก็มีส่ำนี้แหละครับบ้านเรา ของใส่ซุมื้อเนาะ ล้างกันนะครับ ผ่านผ่านครับช็อตนี้ถือว่าผ่าน ชิมกันเลยครับนี่ อีกหลังนึงอยู่พุ่นอีก โอ้ทางเหมือนครับทางก็ได้ ตัวนี้ล้อมแบบตื้นๆ คันฝนบ่ตกผ่านนี่โอ้ย ว่ามันงามครับ อันนี้ครับ ตัวนี้ทดลองแบบ ตื้นๆลองเบิ่ง มันสิได้บ่บ่แม่นเขาเอาไปกินหมดแล้วติ ฟังเสียงคือกันครับฟังเสียงคือกัน ฟังเสียงเบิ่งครับเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำดิ้นเบิ่งน้ำดิ้น เบิ่งน้ำดิ้น หญ้าบ่ หญ้าบ่เอา ปูก็ได้ มาพอลงมา ปูตัวหนึ่งครับปูตัวหนึ่ง ปูเขาไปกินหมดแล้วนี่ ได้กุ้งเพิ่นได้ปู อ่ะพาเก็บเอาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวสิไปอั่น ให้เบิ่งผลงานอยู่รถครับ หมดแล้วครับรถอยู่พุ่น ถือว่าอากาศดีเด้อครับมื้อนี้มันฝนตกพาคันฝนตกบ่ตกพานี่ บ่าวบ่ไรว่า ก็สิได้หลายคือกันครับ อันนี้มาลองหม้องใหม่เด้อครับลองหม้องใหม่ คันฝนบ่ตกพาก็พอได้กินอยู่ครับ เก็บก่อนครับบัดนี้ ตัวนี้มันได้หอย เอาเบิ่งผลงานเบิ่งได้บ่ล่ะ มีปูครับนี่ปูก็มี หอย ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้อยู่ครับจังอยู่ นำบ้านเราก็สิ ประมาณนี้แหละครับนำบ้านเรา เมื่อวานนี้ฟ้าวครับ เหยื่อบ่ได้ปั้นดีครับบ่ได้หมักดี ก็เลยพลาด มันเป็นเหยื่อเก่าบ่ได้เช็กนะครับมันต้องปั้นแน่นๆ ปั้นแล้วก็ ตรวจสอบเบิ่งครับได้รูดซิปรูดหยังบ่ลางเที่ยบ่ได้รูดซิปมันก็ลืม พี่น้องมานะครับผลงานเช้านี้ ครับก็อย่าลืมนะครับเนาะฝากติดตามกันนะครับท้ายนี้ ฝนสิมาแล้วครับนะ บ่าวบ้านไร่สไตล์อีสานคือเก่าล่ะครับ เอาครับมื้อนี้ก็ ฝากไว้ นะครับ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ